Sayang Sayang I have chocolate Mau อ่าโอ้ยนี่คือพาโนรามา ตั๋วบอกว่ารถไฟจะมา สิบโมงยี่สิบสาม ตอนนี้ สิบโมงยี่สิบสอง รถไฟมาแล้ว สองแสนห้าหมื่นรูเปีย ประมาณ หกร้อย บาท กับ หนึ่งแสนห้าหมื่นรูเปีย ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท
วิดีโอที่แล้วเพชรนั่งรถไฟฟรี high speed train ของอินโดนีเซียจาการ์ตามุ่งหน้าสู่บันดุงมา
อินโดนีเซียสิงคโปร์ เดนมาร์ก ยุโรป ไทยแลนด์
<laughs>
อ๋อ เย่ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เพชรมาถึงสถานีสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่เพชรมีตั๋วแค่ตั๋วเดียว ทำไงต่อล่ะคะ ไม่สามารถใช้รถไฟอันนี้กลับได้ ลงทะเบียนแล้วได้ตั๋วอันเดียว มาดูสถานีปลายทางของรถไฟความเร็วสูงกันค่ะ ทุกอย่างยังแบบว่าโล่งเลยนะ ที่เห็นตอนนี้ก็มีทางเข้า หนึ่ง สอง สี่ประตูด้วยกัน เดี๋ยวเราออกทางนี้ ค่ะ ออกเราก็ใช้ตั๋วเนี่ยแหละค่ะออก My ticket อะ โอ้ here.
Nggak bisa, kan sampai Padalarang. Sini kan Tegaluar.
Oh, so I passed already.
Yes, yes. You must go uh, go check out in Padalarang station.
Oh, sorry.
But in here is Tegaluar. So
Oh, so
next time you must buy a ticket from Halim to uh, Tegaluar.
oh. Oh, because I buy to Bandung. I buy uh, Ja- Jakarta Bandung.
Yes. Uh, if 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 uh, if you go to Bandung, you must uh, you must uh, apa namanya?
Oh.
Go to Padalarang and uh, next by train feeder name.
Oh, I see. Oh, because this, this is last station.
Yes, yes. This is last station.
This last station, but my ticket
But but yeah,
tiga.
yes.
Oh, tiga station. <laughs> Terima kasih. So next time we have to sing.
Okay.
Ah, terima kasih.
Padalarang ya? Nggak bisa.
อาค่ะ <laughs> Sama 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 อามีอย่างหนึ่งนะคะ เราจะต้องรู้ให้ดีนะคะว่าสถานีสุดท้ายกับสถานีที่ตั๋วเรามีเนี่ย มันคนละสถานีกัน What name station this one ini ini station what name Tingkala Tinggalua อ่า
Tegalluar,
but ticket is pada
Tegalluar. Padalarang. You, you are same.
โอเค เพื่อนคะ
สถานีตะกรัวเป็นสถานีสุดท้ายของรถไฟความเร็วสูง ตั้งอยู่ในเขตเกดิเบต นั่นหมายความว่าตอนนี้เราอยู่ห่างจากบ้านดง ยี่สิบ กิโลด้วยกัน อนาคตรัฐบาลเล็งว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นเมืองใหม่แห่งที่สองของบ้านดง
Terima kasih บ๊ายบาย ตอนนี้จองแท็กซี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าแท็กซี่ สองหมื่นห้าพัน ประมาณ หกสิบ บาทค่ะ จากสถานีสุดท้ายของรถไฟความเร็วสูง เพื่อจะไปรถไฟไกลที่อยู่ใกล้ๆเพชรนี่ โอ้โห สถานีก็ขาวสะอาดนะคะ ดีไซน์แบบว่าให้แสงข้างบนส่องลงมาถึงสถานีใช้แสงแดดธรรมชาติ ประหยัดไฟได้อย่างดีเลย ด้านล่างก็ตรงนี้ อยู่นอกเมืองเลย ฝั่งตรงข้ามก็เป็นทุ่งนา The Grab is here?
Ya.
Grab Grab car bisa ini?
Bis
Ah, saya book a Grab.
Oh.
Oh, he tried to call. นี่เป็นที่ขายตั๋วนะคะ อนาคตก็จะซื้อตั๋วตรงนี้ได้เลย ทางเข้าอนาคต ตอนนี้ยังไม่เสร็จดี ด้านนอกเป็นแบบทุ่งนาเลยค่ะ สุดยอด Saya ke Guide Station
Stasiun Cimekar ya.
สถานีออกแบบเป็นสีขาวนะคะเพื่อนๆ พื้นที่แบบโล่งเลย มีทางด่วนเพื่อจะมาถึงสถานีเลย เป็นพระสะพานยกระดับข้ามทางด่วนออกมาจากถนนธรรมดา ตอนนี้เพชรอยู่บนรถแท็กซี่แกร็บนะคะ ในสถานีสุดท้ายของรถไฟความเร็วสูง ไม่มีตั๋วกลับนะคะ ก็เลยตัดสินใจนั่งรถแกร็บเพื่อจะไปสถานีรถไฟไกล รถไฟท้องถิ่นที่อยู่ไกลนี้ เที่ยงแล้วเด็กนักเรียนก็เลิกเรียน เดินกันแบบนี้เลยค่ะ ตอนเที่ยง เลิกเรียน ด้านซ้ายก็เป็นโบสถ์มัสยิดค่ะ ไม่น่าจะไกลจากที่นี่เท่าไหร่ เห็นรางรถไฟแล้วค่ะ ซ้ายมือ ไม่รู้คนขับจอดทำไมตรงนี้นะ อ๋อ น่าจะฮะ หรือว่ามาแบบทางลัดเข้าด้านข้าง นี่ โอเค อาหาร terima kasih โอ้ย อ๋อ I forgot. Saya ke Bandung.
Eh, turis?
No,
Boleh.
uh, saya have guide card. Saya ke Bandung.
Ke Bandung? Bisa bahasa Indonesia?
No.
No. Paspor, paspor.
อ้าว ตอนนี้มาซื้อตั๋วเพื่อจะไปบันดงนะ เราก็คิดว่าตั๋วที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย การ์ดเนี้ยมันน่าจะใช้ได้อะ มันใช้ไม่ได้นะ ต้องซื้อบัตรใหม่ เดี๋ยวลองดูก่อน Passport and then
Bandung?
Bandung. Wait, wait, wait. Saya have many cards. Saya
Yes.
Cannot เหรอ Tidak bisa?
No.
อ๋อ ต้องซื้อใหม่นะ
Five hundred, five hundred rupiah.
Five thousand? Five thousand.
Eh, five.
Five thousand.
Yes, yes, yes,
อ่า five thousand
yes. No passport.
พาสปอ ร์ต อ๋อ บัตรไกลที่มีอยู่แล้วใช้ไม่ได้นะ ต้องซื้อตั๋วใหม่ แต่ตั๋วราคาแค่ ห้าพัน รูปี ตอนนี้ก็ได้ตั๋วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไอฮีอีก ยี่สิบ นาทีรถไฟถึงจะมาราคา สิบสอง บาท Track number one อ่าอ๋อ number one satu
Lewat sini.
Satu
Gua cuma
อ๋อ saya ซอส saya go there กึ้งกึ้งกึ้งที่นี่ อ๋อ from here อ่า any toko here coffee
No,
mie ayam nothing
no, no, no,
no food
no.
no makan <laughs> โอเค ไม่มีร้านกาแฟหรือร้านอาหารนะคะ แต่สถานีสะอาดมาก ถ้าจะขึ้นไปฝั่งขนูนนะคะ เขาก็ไม่อนุญาตให้เดินข้ามตรงนี้นะ มันจะต้องขึ้นสะพานลอยข้ามไป ข้ามไปฝั่งขนูนอ่า นี่คือหนึ่งอย่างที่อินโดนีเซียทำต่างจากไทยก็คือว่าไม่อนุญาตให้ข้ามทางรถไฟ ให้ขึ้นตรงนี้ เจอเด็กๆนั่งเล่นกันตรงนี้ เดี๋ยวจะเอาช็อกโกแลตให้เด็กนะ มีช็อกโกแลตมา ก็กะมากินเองแหละ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องเดินทางยังไง ตอนนี้เจอเด็กให้เด็กก่อนเลย Selamat pagi เอ้ย not pagi siang siang I have chocolate Mau อ้าไป เดี๋ยวเราเดินข้ามไป bye bye Sampai jumpa Sampai jumpa <laughs> อ๋อ ตรงนี้เป็นสนามกีฬา เป็นฮอลเลยใหญ่ สี่ห้าชั้น ไร่ข้าวอยู่ตรงนี้ อ๋อ นี่คือสถานีรถไฟที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ร้อยสี่สิบสามกิโล ห่างมาจากจาการ์ตา มีห้องพยาบาล มีลิฟต์ มีห้องน้ำ ห้องน้ำ
ห้องน้ำผู้หญิง ห้องละหมาด ห้องน้ำผู้หญิง ตั๋วบอกว่ารถไฟจะมา สิบโมงยี่สิบสาม ตอนนี้ สิบโมงยี่สิบสอง รถไฟมาแล้ว อัมบะ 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 Ini Bandung?
Yes.
Terima kasih.
Ya, sama-sama.
<laughs>
Oh, eh, Padalarang. Ya, betul betul.
Only how many station? How many station?
Oh, eh third, third.
Three?
To Bandung.
Yeah, I go Bandung.
Ya, third.
Three, tiga. Terima kasih. Oh. Oh. Terima kasih. เป็น รถไฟแบบมีแอร์ หน้าต่างปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีที่วางแก้ว วางโทรศัพท์กับตั๋วก่อน ผู้โดยสารไม่เยอะ กลิ่นไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะคะ มีกลิ่นอับๆนิดนึง แต่ที่นั่งดี ที่นั่งแบบ วางเท้าสบาย พื้นสีเครื่อง มีแรกวางกระเป๋า มีแอร์ แอร์เยอะเลย ออกแล้ว นั่ง ยี่สิบ นาที สิบห้า นาทีเข้าห้องน้ำด้วย สามสถานีน่าจะประมาณสักสิบห้านาที สิบนาที เดี๋ยวก็จะถึงบันดงแล้ว เดี๋ยวพอถึงบ้านดงแล้วเรามาตามดูกันอีกทีค่ะว่าเพชรจะได้ตั๋วกลับจาการ์ตาหรือเปล่า Ibu, saya ke Jakarta.
Mau ke?
Sama, saya mau ke Jakarta.
Ya.
Jakarta. Terima kasih. <laughs> อันนี้เป็นเส้นทางคน local นะ ขอบคุณค่ะ เราจะกลับเข้าไปรถไฟเดินทางไกล สามชั่วโมง เราก็ไปที่สถานีใหญ่ อันนี้เป็นสถานีเล็ก คนอินโดนีเซียมีน้ำใจนะคะ ถามเส้นทางได้หมดเลยค่ะ ถึงแม้เราจะพูดภาษาอินโดนีเซียไม่ได้ ชานชาลาอันนู้นนะคะ เป็นรถไฟที่มาจากชานเมืองที่เพชรขึ้นมา ห้าพัน อันนี้คือทางออกรถไฟที่มาจากจาการ์ตา
Penumpang Argo Kereta api Argo Parahyangan telah tersedia di jalur empat.
เป็นรถไฟทางไกล
Adapun sesuai rangkaian kereta api Argo Parahyangan
เดี๋ยวเพชรจะต้องไปซื้อตั๋วก่อน
dengan nomor satu
แล้วก็ต้องกลับเข้ามาอันนี้
tersedia di pintu satu,
อันที่เป็นรถไฟทางไกล
platform dua, platform tiga.
ตอนนี้มาซื้อตั๋วนะคะ โชคดีตั๋วอีก สิบห้า นาทีรถไฟจะออกเดินทาง มีสองราคาด้วยกัน สองแสนห้าหมื่น รูเปีย ประมาณ หกร้อย บาท กับ หนึ่งแสนห้าหมื่น รูเปีย ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท เพชรเอา สองแสนห้าหมื่น รูเปียค่ะ วันนี้เป็นวันพุธนะคะ แต่คนก็มาบ้านดงกันเยอะเลย มากระเป๋าเดินทาง เยอะแยะ เห็นรถไฟขบวนนี้นะคะ จอดอยู่ข้างหลังศาลา รีบโดดขึ้นมาดูเลย โอ้ย นี่คือพาโนรามาที่เพชรยังไม่เคยนั่งเลย เฮ้เฮ้เฮ้พาโนรามาค่าตั๋วแปดแสนหรือเท่าไหร่ ไปจาการ์ตาเหมือนกัน ออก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 ของเราอยู่ฝั่งอันนู้น สามดี อ้าว ตู้แรก
แอร์เย็น สามดีโอ้
Sampai dia capek kan. Terus Ho Chi Minh-nya kan cerita juga tentang case-case-nya dia lah.
หนึ่งอย่างนะคะเพื่อนๆ
Ya udah selesai, udah.
วิวของรถไฟดั้งเดิมเนี่ย
Iya, gue bilang sorry.
เรียกว่ารถไฟดั้งเดิม รถไฟที่วิ่งสามชั่วโมงกว่าเนี่ย วิวจะสวยกว่า วิวจะดูตื่นเต้นกว่ารถไฟ speed เห็นวิวไหมคะ
Nah, baru gua keluarin Panjaitan. Oh ya udah.
ตอนนี้พนักงานก็มาขายเครื่องดื่มอาหารนะคะเพื่อนๆกาแฟฝรั่งน้ำมะนาวฮะ Berapa Berapa
Oh, berapa?
Selesai.
Hot chocolate tiga belas sama kopinya sepuluh ya. Jadi dua puluh tiga.
ฮะ
Twenty three, twenty three.
Twenty.
One satu เอ้ ย
Two three.
Dua
Iya, two three.
Puluh
Dua, dua puluh tiga.
Dua puluh tiga ฮะ Twenty three เหรอ
Ya, twenty three.
ไป
Thailand.
อ่า Saya dari Thailand อุ้ย I don't have one หรอ Twenty
Three.
Three. Terima kasih.
ขอบคุณค่ะ
อ่า good ขอบคุณครับ Man ครับ For man.
For men ครับ
Laki laki ครับ Wanita ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ สับปะรด
Halo. สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวยมาก
น่ารักจัง ขอบคุณค่ะ
น้องๆ reception น่ารักนะคะ เปิดไม่ได้อะ Terima kasih terima kasih น้องๆพนักงานที่เคาน์เตอร์น่ารักมากแล้วก็มีคนหนึ่งรู้จักเพชรอีก โอ้โลกมันกลมจริงๆนะตอนนี้เราก็มาถึงสถานีแกมเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เวลาตอนนี้ก็เป็นเวลาที่บ่ายสองหกนาที มาถึงก่อนเวลาสี่นาทีด้วยกัน อ่าไป ไปปัก
Thank you ya.
สมาสมาสามชั่วโมงสี่สิบนาทีนะคะ ในการนั่งรถไฟจากบ้านดงทูจาการ์ตา เป็นรถไฟธรรมดาเลย ค่าตั๋วประมาณหกร้อยบาท นั่งสบายค่ะที่เสื้อเขียวด้านหน้าเรานี้ก็เป็นบริการการยกกระเป๋านะ ไม่รู้ค่าบริการเท่าไหร่ยังไม่เคยใช้สถานีก็ถือว่าสะอาดนะคะ ลงมาถึงก็เจอร้านสะดวกซื้อก่อน เฮ้ย มีข้าวต้มมัดด้วยเหรอเนี่ย
Di apa? Jalur berapa?
มีตู้กดขนมน้ำ มีรูปภาพของสถานีนะ นี่สิ่งที่ชอบมากที่สุดก็นี่เลย มีตู้กดน้ำฟรี สถานีดูสะอาดนะคะ เป็นแอร์ ออกมาปุ๊บก็จะเจอ Tourist Information ร้านอาหาร ที่ขายตั๋ว อินโดมาเลต ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมจนจบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย